เส้นทางของดาวรุ่งสาวก็เป็นอย่างนี้นะคะ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดหรอกค่ะ มันต้องมีขึ้นลงเรียบ ขอจอกอเหยียบชุดบ้าง อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ถ่ายไม่ทันเหยียบไปแล้วหนึ่ง
โอ้โหน่าดูเลย
คุยกับโบกมือใครคะ
โอเค ธรรมชาติ ธรรมชาติ
วันนี้รอบ gala premiere แล้วค่ะ ก็คือจะเป็นพี่ๆสื่อนะคะ แล้วก็คนที่ซื้อเหรียญ เอ่อ โทเค็นค่ะ วันนี้ก็จะมาทักทายพี่ๆทุกคนค่ะ อันนี้เป็นตอนเช้าแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดราตรี ยาว
พี่จอยฝากพี่จอยนะครับสองสาม
นั่นคือแม่เกศสุรางตัวจริง
และนั่นคือพี่แสน
พี่หมื่นนะคะน่าจะเป็นพี่ลานโอ้ยแต่ว่าคำว่าลานไม่ดีนะ
ได้เลยครับ
เล่นไม่รู้เรื่อง
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ใกล้พี่หน่อย
ค่ะ
ให้พี่หลอกกับพี่
พี่หมื่น
นะ
เอ็นดูมาก
ครับผมพี่ไก่ซ้อนเข้าไปอีกนิดเดียวครับ ขอบพระคุณครับครับผมครับมาหนึ่งมองตรงนี้นะครับ
ซ้อนสี่เลยนะเรา
สามครับอีกท่านนะครับโอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เหมือนเราอ่ะ จับเขาเป็นตัวประกันเหมือนกันนะ
คนนี้ได้
เพราะเรายืนอยู่ข้างหลังแล้วเขานั่งเก้าอี้
นี่ดีกว่า
โอ้โหนี่จะน่าดูเลย
เนี่ยพี่เนี่ยพี่ต้องใส่แว่นด้วย
หนึ่งสองสาม
ไปอีกค่ะ
ไปค่ะหนึ่งสองสามไปครับหนึ่งสองสาม
ดีค่ะ โอเคค่ะ เห็นไหมแผนกบิว
ขอบคุณค่ะ อะไรอีก ปวดหัวมากเลยค่ะ โดนกลั่นแกล้งตลอดพี่บ๊อบบี้สวัสดีค่ะ เบลชอบโปสเตอร์ที่เป็นหน้าพี่บ๊อบบี้ทุกอันมากๆเลยนะ
ฉบับ parody ใช่ไหม
เป็นเกสรได้มี inner มาก ๆ เลยค่ะ ประทับใจ
บูลลี่กันสุด
บูลลี่
ตายมาก
นี่ว่าต้องทำพิพิธภัณฑ์ของแหละที่บ้าน
เผื่อทุกคนยังไม่รู้นะคะ เบลล่าเก็บของแฟนคลับทุกชิ้นนะคะ จริงๆจะใช้คำว่าเบลล่าหรือว่าปานีก็ได้
<laughs>
ไม่ว่าจะเป็นของอะไร
การ์ดด้วย
การ์ด หมอนตุ๊กตา
โน้ตที่เป็น
ของประดิษฐ์
เป็น Post-it ก็เก็บ
ทุกอย่าง
เก็บทุกอย่างทุกชิ้น
ได้ค่ะ วันไหนเราไปเปิดไอ้นี่ดีกว่าทำ อี พี เปิดของดีกว่า
ได้เลย
แล้วจะทุกคนจะได้รู้ว่าเขาเก็บจริงๆ
ไม่เยอะเท่าไหร่ ตอนนี้ซื้อบ้านใหม่เพราะว่าเก็บของไม่พอ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
เหมือนกล้องหนังอ่ะคุยกับโบกมือใครคะ
ขอบคุณครับที่มาส่งผมนะฮะมาให้กำลังใจผม
ส่งไปไหนคะคุยกับใครคะ
ขอบคุณนะครับ
ว้าว
มันแสงจันทร์มันสดใสหากไกลเฝ้ารอใกล้กันฉันก็หวั่นไหวเลี้ยวมองใจยังทำให้คิดถึงเธอฟ้ายังเท่าไรไม่ขาดพบชาติเราห่างกันไม่ได้
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งนะครับให้กับไอซ์พาริสครับและแน่นอนพี่โป๊ปพี่เบลล่าครับโอ้โห เป็นการเปิดตัวที่สง่ามากๆ สวยงามมากๆเลยจริงๆ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ กดแชร์นะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปกันกับน้องไอซ์น้องไอซ์อะไร
โอ้
พลอยพลอยได้ถ่ายยัง
ไม่เอา
ฮะ
ข้างในอ่ะ
ฮะ
ดีหนึ่งสองสามใส่แว่นไหม หยิบแว่นให้พี่ๆเฮ้ยได้จับได้จับมาหนึ่งสองสามนี่พี่หนึ่งสองสาม
เชิญตรงกลางเลยครับ
ได้เลยได้เลย
เอาพลอยต้องเปรี้ยวๆด้วยนะพลอย
โอเคจ้ะมาหนึ่งสองสามนี่และหนึ่งสองสามและหนึ่งสองสาม
เบลล่าแม่อะไร
พอแล้วมั้ง
พอละมั้ง
พอแล้วมั้ง
ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้
คู่ไหมคู่ไหม
ไม่หาคู่พี่หงดีมาครับหนึ่งสองสามแว่น
ขยับค่ะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ จากพี่ดิว
ก็มีพี่ตั๊ก
เหมือนกันค่ะ พี่ดิวทักทายเลย
แกล้งพี่ดิว
เดี๋ยวรอก่อนตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นเต็มตัวนะคะเดี๋ยวเราจะรอเห็นตอนเต็มตัวนะคะแล้วก็จะชุ่งชวิงช่วง
กำลังตามนี่อยู่ให้ตั้งขึ้น
อ๋อ
เสาไฟฟ้า เอาเสามาเป็นของตัวเอง
อ่าอ่าอ่ามารุมมันไม่เข้าใจเลยทำไมไม่ไปยืนที่กว้างๆต้องยืนกันซอกตู้งง นู่นตรงนั้นว่างไม่ยืน ค่ะ
ไกลมากค่ะ
เดินไปกินมาโนเลยค่ะ เพราะว่าชุดมันแคบแล้วก็เดิน เดิน
แต่ว่าห้องม่วงสี่คนเลยนะ
ห้างอีกฝั่งหนึ่งไป
น้องพีพีบิวกิ้นแล้วก็
สู่อีกฝั่งหนึ่ง
พี่โป๊
แต่เขาบอกว่าข้างบนแขกเยอะมาก มีทั้งแขกของ จี ดี เอช มีทั้งแขกของ
พี่หน่อง
พี่หน่องมีแขกของดาราทุกคนก็คือพูดง่ายๆว่าข้างบนก็คือออสการ์ค่ะ พูดได้
ไปค่ะ
ขอบคุณน้องหงค่ะ
ตอนนี้พี่ดุลกลายเป็นเอ่อพี่ภพแล้วนะคะ
แล้วฉันใคร
เป็นพี่ผู้
เออ
พี่ปุกกี้เหรอ
พี่ปุกกี้
หรือเป็นพี่กิ๊ก ในเบบปากสิ
ถ้าพี่พี่กิ๊กก็เป็นแม่ อยากเป็นแม่ความฝันอยากเป็นแม่คนค่ะ
อุ้ยตอนนี้ตอนนี้แสงสวยมากค่ะ
แล้ว หลังจากขึ้นบันไดน้ำเงินก็ลงบันไดดำ
เส้นทางของดาวรุ่งสาวก็เป็นอย่างนี้นะคะคุณ
มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดหรอกค่ะ มันต้องมีขึ้นลงเรียบขรุขระบ้างนะคะ
บางทีก็หอจอกเหยียบชุดบ้าง อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ถ่ายไม่ทันเหยียบไปแล้วหนึ่ง
ชุดมันยาวอะค่ะ มองไม่ค่อยดี
หนึ่งสองสาม
ก็คือทิ้วหัว
เบื้องหลังนั้นนะฮะ
ต้องให้ดูด้วยว่านี่เบื้องหลังหนึ่งดึงม่านมาหนึ่งสอง
สะบัดโพสอยู่นี่
หนึ่งไปดูคนถือไฟด้วยหนึ่ง
เป็นทีมงานเฮาส์โปรดักชั่นเฮาส์โปรดักชั่น
แล้วเดี๋ยวคนตัด insert รูปให้ดูด้วยนะจ๊ะ ว่าความพยายามเนี้ยมันประสบความสำเร็จขนาดไหน
เราชมรูปจึ้งๆค่ะ
โอเค ธรรมชาติ ธรรมชาติ
ฮะ
ทำเป็นแบบนินทา ที่สุด เจอ
เป็นยังไงบ้างคะ
เรากำลังจะได้ไปดูแล้วนะคะ ครั้งแรก
ตื่นเต้นมาก
แกจะเข้าโรงแล้วค่ะ
เบลล่าก็ดูครั้งแรกค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลย
มาดูพร้อมทุกคนมันเป็นธรรมเนียมเขาให้ดูพร้อมทุกคนเขาไม่ให้นักแสดงดูก่อน
ใช่ เพราะเขาอยากเห็นว่า react ว่าเราจะรู้สึกยังไง หลังจากได้ดูจริงครั้งแรก
โอเค เปิดตัวด้วยน้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจสำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ ที่เหน็ดเหนื่อยมากๆกับหนังเรื่องนี้รวมถึงวันนี้ด้วย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานที่ทำให้วันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ได้ดีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบหนังกันอย่าลืมไปเจอกันที่โรงภาพยนตร์นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ บุพเพสันนิวาสสองค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
กันอยู่ค่ะ
พี่เพียน
ฉันไม่ยอมให้มันเสร็จงานง่ายๆหรอกจ้ะ
ไม่งั้นมันจะแบบ
มันจะง่ายเกินไป
ธรรมดาไป
ถึงแม้ตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้ว ก็ต้องเซ็นเพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้จ้ะ
ค่ะ เราได้ทำการเอ่อ ซื้อตั๋วแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าที่น่ารักของเราที่คอยเอ่อสนับสนุนเรามาโดยตลอดนะคะ เราก็เลยตอบแทนด้วยการส่งตั๋ว หนังให้ค่ะ
พี่แอฟส่งดอกไม้มาให้รอบดึก
จริงเหรอ
พี่แอฟทักษะออน
อุ้ยน่ารัก คุณพี่แอฟนะคะอุ้ยน่ารัก สีเป็นแบบโทนชุดที่ใส่ในหนังเลยอะขอบคุณพี่แอฟมากค่ะ
ทนในหนัง